บทที่ 444.77 เทพธิดาทั้งสอง ทางด้านเนียลี่นั้นได้เดินทางไปหาตู่ซื่อและวาไฮวอ พาเข้าไปในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำ เพื่อรับอาวุธจากเทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอ คารวะท่านผู้อาวุโสข้าคือตู่ซื่อ ตู่ซื่อเข้าไปคารวะเทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอด้วยความสุภาพ ส่วนข้าคือวาไฮวอ วาไฮวอก็แสดงท่าทีที่ไม่ต่างกันเท่าใดนัก อาวุธของพวกเจ้านั้นแตกต่างจากผู้อื่นข้าจึงเลือกที่จะทำเป็นสิ่งสุดท้าย จงรับไปสินี่คือถุงมือกิเลนคู่และเสื้อคลุมจิตวิญญาณ เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอส่งให้แก่วาไฮวอ ตรงส่วนบนของข้อมือทั้งสองข้างมีช่องยิงลูกดอกเพื่อใช้โจมตีระยะไกล แต่ตัวลูกดอกนั้นต้องใช้พลังสวรรค์ในการสร้างขึ้นมา ซึ่งถูกใจวาไฮวอยิ่งนักเนื่องจากสามารถยิงออกไปได้เร็วกว่าธนูที่นางเคยใช้ ส่วนเสื้อคลุมนั้นจะแปรเปลี่ยนไปตามลักษณะพลังวิญญาณของผู้สวมใส่ ของเจ้านั้นคือมีดวงพระจันทร์และเกราะเทพจันทรา เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอมอบให้แก่ตู่ซื่อ สำหรับมีดวงพระจันทร์นั้นสามารถแยกออกเป็นสองเล่มได้ และเมื่อนำปลายสองด้านมาต่อกันก็จะสามารถใช้ปาออกไปเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลได้ ส่วนเกราะเทพจันทรานั้นยามที่ผสานเข้ากับกิเลนฟ้านั้น พลังจากเทพจันทราจะเกื้อหนุนพลังให้แก่กิเลนฟ้าได้ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสยิ่งนัก ตู่ซื่อและวาไฮวอก้มศีรษะกล่าวคำขอบคุณด้วยความนอบน้อม จากนี้ไปข้าจะสร้างอาวุธและชุดเกราะของข้าเอง เพื่อใช้ในสงครามที่ใกล้จะมาถึง ยามที่เจ้าเดินทางไปยังอาณาจักรบรรพชนแห่งเทพ จงพาผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหกไปด้วย นั่นย่อมรวมถึงตัวข้าด้วยเมื่อไปถึงที่นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งสุดท้าย เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอพูดกับเนียลี่ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ข้าเข้าใจแล้ว เนียลี่ประสานมือตอบรับแม้ว่าจะยังหาคนที่หกไม่พบและไม่มีวิธีที่จะติดต่อกับจอมัน แต่เขาก็ต้องทำเท่าที่ทำได้ อีกไม่กี่วันหลังจากนี้ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังอาณาจักรหุบเขาสวรรค์ ข้าคงต้องขอให้เจ้าพักอยู่ที่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ไปก่อน เนียลี่หันไปพูดกับตู่ซื่อและวาไฮวอ ข้าเข้าใจแล้วเมื่อสงครามใกล้มาถึงพวกข้าก็ต้องรีบทำการเพิ่มระดับพลังให้สูงขึ้นให้เร็วที่สุด ตู่ซื่อและวาไฮวอพยักหน้าตอบรับ ในตอนนี้ข้านั้นก็บรรลุระดับเทพสงครามขั้นที่ 9 แล้ว อีกเพียงก้าวเดียวที่จะบรรลุถึงระดับขอบเขตแห่งพระเจ้า เมื่อตอนนั้นมาถึงพวกเราจะเดินทางไปยังอาณาจักรบรรพชนแห่งเทพด้วยกัน เนียลี่พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หากที่แห่งนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามดั่งที่เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอ เขาก็ต้องพาสหายและกองกำลังทั้งหมดของเขาไปด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกมาจากภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำ และกลับไปบ่มเพาะพลังกันที่ห้องพักที่ตำหนักของประมุข เอียจืออเวียนอและเซี่ยวหนิงเอ๋อนั้นมุ่งหน้าไปถึงถ้ำทางทิศเหนือ และพบว่านี่คือถ้ำที่มีกระจกข้ามภพติดอยู่ จึงเป็นถ้ำที่ใช้ติดต่อกับบริวารแห่งเทพ ข้าจะเอากระจกข้ามภพออกมาส่วนเจ้าสำรวจดูว่าสิ่งที่เซียงอตังบอกไว้นั้นอยู่ที่ใด เอียจืออเวียนอหันไปพูดกับหนิงเอ๋อขณะที่พยายามแกะเอากระจกข้ามภพออกมา ดูเหมือนนะว่าผนังถ้ำนี้จะมีอะไรบางอย่าง หนิงเอ๋อนั้นออกไปที่โลกภายนอกอยู่เสมอจึงคุ้นเคยกับค่ายกลประเภทต่างๆ นางเอื้อมมือไปตรงด้านหนึ่งของผนังและพบว่ามีกลไกซ่อนอยู่ เมื่อขยับกลไกแล้วผนังด้านในก็เปิดขึ้น จืออเวียนอเมื่อได้กระจกข้ามภพแล้วตามหลังข้ามา หนิงเอ๋อหันไปบอกกับจืออเวียนอทันที หนิงเอ๋อรีบมุ่งหน้าเข้าไปด้านใน จืออเวียนอที่เก็บกระจกข้ามภพไปแล้ว จึงรีบตามเข้าไปทันทีและพบว่าด้านในมีเส้นทางทอดยาวไปเพียงเส้นทางเดียว และที่ส่วนลึกนั้นมีแสงสว่างอยู่ สุดปลายถ้ำนี้มีทะเลสาบแห่งหนึ่งอยู่ นี่คือทะเลสาบแห่งเทพขนาดใหญ่นี่คือเหตุผลที่พวกอสูรมีศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมาก ตรงกลางทะเลสาบแห่งเทพนี้มีแท่นศิลาหินตั้งอยู่ และบนแท่นนั้นดูเหมือนนะว่าจะมีบางสิ่งอยู่ด้านใน ช่วยด้วยช่วยพวกข้าด้วย มีเสียงดังขึ้นมาจากภายในม่านพลัง เมื่อมองหาต้นเสียงก็พบว่ามีเทพธิดาตัวเล็กๆบินอยู่ด้านในม่านพลังและดูเหมือนนะว่าเทพธิดาทั้งสองจะไม่กล้าสัมผัสกับม่านพลังนี้เช่นกัน พวกเจ้าเป็นใครกัน หนิงเอ๋อถามออกไปด้วยความสงสัย พวกข้าคือเทพธิดาแห่งวายุเหมันและเทพธิดาแห่งวายุอัศนีพวกเราสองพี่น้องถูกพวกอสูรกักขังไว้ที่นี่ เพื่อให้พลังสวรรค์ของพวกข้าช่วยสร้างศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณขึ้นมา เทพธิดาแห่งวายุอัศนีตอบกลับมา ส่วนเทพธิดาแห่งวายุเหมันนั้นดูอ่อนแรงเป็นอย่างมาก หนิงเอ๋อลองยื่นมือไปสัมผัสกับม่านพลัง ก็ถูกพบว่าม่านพลังนี้มีความร้อนเป็นอย่างมาก นางจึงรีบดึงมือออกมาทันที ม่านพลังอัคคี หนิงเอ๋อพูดขึ้นมาเมื่อรู้ว่าม่านพลังนี้คือสิ่งใด ให้ข้าทดสอบดูได้หรือไม่ จืออเวียนอลองใช้ลมปราณสร้างน้ำแข็งห่อหุ้มมือของนางเอาไว้ และเอื้อมมือไปสัมผัสกับม่านพลัง ก็พบว่าน้ำแข็งที่สร้างจากลมปราณของนางละลายไปอย่างรวดเร็ว จืออเวียนอเจ้าคิดว่านี่คือสิ่งที่เซียงอตังกล่าวไว้หรือไม่ หนิงเอ๋อหันไปถามจืออเวียนอข้าเองก็ไม่มั่นใจนักแต่เจ้ามีหนทางในการทำลายม่านพลังนี้หรือไม่ จืออเวียนอส่ายหน้าพร้อมกับถามกลับไป หากสามารถช่วยเทพธิดาทั้งสองได้ พวกนางอาจจะช่วยกำจัดอสูรจงอางขาวได้ หนิงเอ๋อพูดพร้อมกับตรวจสอบแท่นศิลาดู พวกเรามีเวลาไม่มากนักหากจะทำลายม่านพลังโดยวิธีที่ถูกต้องอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วยาม ข้าเกรงว่าเซียงอตังจะไม่อาจต้านเอาไว้ได้นานถึงเพียงนั้น หนิงเอ๋อหันมาพูดกับจืออเวียนอพร้อมกับใบหน้าที่จริงจัง ข้าจะใช้กำลังเพื่อสลายม่านพลังนี้ หนิงเอ๋อใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่ม่านพลัง ทำให้มือของนางเริ่มร้อนเป็นไฟจนแทบลุกไหม้ หนิงเอ๋อเจ้าทำบ้าอันใดกันปล่อยมือออกมาเดี๋ยวนี้นะ จืออเวียนอตะโกนออกไปพร้อมกับพยายามดึงมือทั้งสองข้างของหนิงเอ๋อขึ้นมา นี่คือหนทางเดียวหากพลังของข้ามากพอก็จะเปิดเส้นทางให้พวกนางออกมาได้ หนิงเอ๋อพูดด้วยความเจ็บปวดนางค่อยๆใช้นิ้วฉีกม่านพลังออกเพื่อเปิดช่องทางหนีให้แก่เทพธิดาทั้งสอง ถ้าเช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้าเอง จืออเวียนอใช้มือทั้งสองข้างช่วยเปิดช่องทางหนีให้แก่เทพธิดาทั้งสอง ทั้งสองคนช่วยกันเปิดทางหนีให้แก่เทพธิดาทั้งสอง ด้วยพลังที่เหลืออยู่โดยที่ไม่มีผู้ใดคิดที่จะปล่อยมือแม้แต่น้อย เมื่อมีช่องว่างพอที่จะลอดออกมาได้ เทพธิดาแห่งวายุอัศนีจึงพยุงเทพธิดาแห่งวายุเหมันบินออกมา เมื่อเห็นเช่นนั้นหนิงเอ๋อและจืออเวียนอจึงปล่อยมือจากม่านพลัง มือของทั้งสองคนกำลังลุกไหม้จากความร้อนของม่านพลัง แต่พวกนางในตอนนี้ไม่เหลือพลังที่จะดับมันได้ ฟงเหลย เฟ้งเลวายุอัศนี ข้าจะตอบแทนที่พวกนางช่วยเรา เทพธิดาแห่งวายุเหมันพูดขึ้นมา นางมีรูปร่างราวสมส่วนราวกับเด็กสาวอายุ 17 ปีสวมชุดสีขาวราวกับหิมะมีปีกสีขาวเล็กๆอยู่ด้านหลังใช้พลังน้ำแข็งของนางดับไฟที่กำลังลุกไหม้บนมือของทั้งสองคน ฟงเสวี่ยอ เฟงเชอวายุเหมัน เจ้านั้นกำลังอ่อนแรงข้าจะรักษาพวกเขาเอง เทพธิดาแห่งวายุอัศนีที่มีหน้าตาเหมือนกันยิ่งนัก แต่ชุดที่นางสวมใส่อยู่เป็นชุดสีเหลืองอ่อน ใช้ลมปราณของนางทำการรักษาแผลให้แก่ทั้งสองอย่างช้าๆ เทพธิดาทั้งสองเป็นธิดาของเทพวายุ และเทพธิดาจื้อเหลียว ซีเลี้ยวการรักษาที่มีพลังแห่งการรักษาทำให้พวกนางสามารถใช้พลังในการรักษาได้ แม้ว่าจะรักษาทั้งสองคนได้แต่การฟื้นฟูพลังนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลามากนัก พวกนางช่วยเหลือเราโดยมิได้คำนึงถึงชีวิตตนเอง ข้าต้องการตอบแทนน้ำใจของพวกนาง เทพธิดาฟงเสวิยอสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณของจืออเวียนอนั้น เป็นธาตุเดียวกับนางนางจึงทำการถ่ายทอดพลังของตนให้แก่เอจืออเวียนอ เมื่อเจ้าตัดสินใจเช่นนั้นข้าก็จะทำเช่นกัน เทพธิดาฟงเหลยก็ทำกับหนิงเอ๋อเช่นเดียวกันการถ่ายทอดพลังเช่นนี้เป็นการฝืนบังคับ หากวิญญาณธาตุของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันก็จะไม่อาจทำได้ ทางด้านเซียงอตังที่ต่อสู้อยู่กับอสูรจงอางขาว เขากำลังเพลี่ยงพล้ำเป็นอย่างมาก เพราะพลังหลังจากการเลื่อนระดับนั้นยังไม่มั่นคงเท่าใด และระดับพลังของอีกฝ่ายก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด อสูรจงอางขาวใช้ลิ้นโจมตีเซียงอตังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งลิ้นของอสูรจงอางขาวก็คือแส้จงอางขาวที่ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงใช้ก่อนหน้านี้นั่นเอง ทำให้เซียงอตังต้องปัดป้องเท่านั้น เมื่อเห็นว่าฟันของแส้จงอางขาวไม่อาจที่จะกัดผ่านเกล็ดของมังกรภูเขาเกล็ดสีชาติได้ อสูรจงอางขาวจึงใช้หางฟาดใส่ร่างของเซียงอตังอย่างรุนแรงเสียงหักที่แหวกอากาศดังหวีดหวิว และปะทะร่างของเซียงอตังแต่เขาก็พยายามใช้มือจับรัดหางของอสูรจงอางขาวเอาไว้ ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นจงอางหางไหม้เซียงอตังใช้ลมปราณสร้างร่างอัคคีขึ้นมาอีกครั้ง และกอดรัดหางของอสูรจงอางขาวไว้ไม่ยอมปล่อยทำให้หางของอสูรจงอางขาวเกิดไฟลุกขึ้น หากใช้ไอเย็นเพื่อดับไฟก็จะทำให้หางของมันถูกแช่แข็งไปด้วย อสูรจงอางขาวจึงสะบัดหางไปมาอย่างรุนแรง ทำให้เซียงอตังที่จับหางเอาไว้ถูกเหวี่ยงไปมาเขาใช้กรงเล็บของมังกรภูเขาเกล็ดสีชาจิกที่หางของอสูรจงอางขาวเอาไว้ และไม่ยอมให้ถูกสะบัดหลุดเป็นอันขาด แต่การที่ต้องถูกฟาดไปกัดพื้นน้ำแข็งและภูเขาที่อยู่โดยรอบ ก็ทำให้เขาบาดเจ็บไม่น้อย สุดท้ายเซียงอตังก็กลับคือสู่รูปลักษณ์ของมนุษย์ การผสานร่างถูกคลายออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขา และอสูรจงอางขาวก็สามารถดับไฟที่หางของตนได้ เจ้ามนุษย์ที่น่ารังเกียจบังอาจทำให้หางของข้าถูกเผาจนเกรียม ข้าจะกัดกินเจ้าซะ อสูรจงอางขาวพูดขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก อสูรจงอางขาวพุ่งไปเพื่อหมายที่จะกลืนกินเซียงอตังให้หายแค้น แต่แค่พริบตาเดียวเซียงอตังก็หายไปจากพื้นน้ำแข็งที่เขานอนสลบอยู่ หนิงเอ๋อและจื่อเข้าไปอุ้มเซียงอตังและนำไปวางไว้บนกำแพงเมือง และบินมาด้านหน้าอสูรจงอางขาว คู่ต่อสู้ของเจ้าคือพวกข้า จื่ออเวียนอและหนิงเอ๋อพูดขึ้นมาพร้อมกัน ในตอนนี้พวกนางนั้นผสานเข้ากับดวงจิตของเทพธิดาทั้งสอง ที่ใกล้จะสลายไปจากการฟื้นฟูพลังให้พวกนาง พวกนางจึงตัดสินใจที่จะผสานร่างเข้ากับดวงจิตของเทพธิดาทั้งสองเพื่อทำการฟื้นฟูพลังวิญญาณให้แก่พวกนาง เป็นการผสานในรูปแบบเดียวกับกิเลนฟ้า เทพธิดาทั้งสองจึงยังมีชีวิตอยู่ หนิงเอ๋อเจ้าเห็นหรือไม่ จื่ออเวียนอหันไปถามหนิงเอ๋อเมื่อเห็นแผลที่หางอสูรจงอางขาว แม้ว่าพลังของอสูรจงอางขาวจะแพ้ธาตุไฟ แต่เกราะสลายวายุเหมันไม่ได้มีเพียงคุณสมบัติในการสลายพลังเท่านั้น ยังสามารถสร้างพายุหิมะเพื่อใช้ป้องกันตัวเองได้ด้วย แต่หางของอสูรจงอางขาวนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ถูกปกป้องจากเกราะสลายวายุเหมันเลย หมายความว่าเกราะสลายวายุเหมัน และว่าผ้าคลุมอัศนีคืนกลับนั้นปกป้องเพียงส่วนลำตัวของมันเท่านั้น หลังจากที่ผสานเข้ากับเทพธิดาทั้งสอง ทำให้พลังของเอียจืออเวียนอและเซี่ยวหนิงเอ๋อนั้นเพิ่มขึ้นไปอยู่ในระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าขั้นที่สองแล้ว อัญเชิญเทพอัศนี หนิงเอ๋อนำกระบี่เทพวายุอัศนีออกมาพร้อมกับชูขึ้นเพื่อรวบรวมพลังสายฟ้า จากเมฆเบื้องบนฟ้าผ่าลงมาที่กระบี่เทพวายุอัศนี จนทำให้กระบี่เทพวายุอัศนีนั้นมีประกายสายฟ้าอยู่โดยรอบ จนดูน่ากลัวยิ่งนัก นี่คือผลจากการที่แกทำร้ายเซียงอตัง กระบี่อัศนีทลายสวรรค์ หนิงเอ๋อฟันกระบี่เทพวายุอัศนีไปด้านหน้า โดยเป้าหมายอยู่ที่หางที่ถูกเผาจนไหม้ของอสูรจงอางขาว คลื่นสายฟ้าจากกระบี่ที่พุ่งออกไป ตัดหางของอสูรจงอางขาวออกทันที ทำให้มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด วายุเหมันจงประสานเข้ากับกายข้าจื่ออเวียนอรวบรวมพลังจากพายุหิมะที่อยู่โดยรอบเข้าไปไว้ในร่างกายของตน ก่อนที่ย้ายพลังทั้งหมดมาไว้ที่ปลายนิ้วของนาง อสูรจงอางขาวเห็นดังนั้นจึงรีบพุ่งมา หมายที่จะกลืนกินเอียจืออเวียนอก่อนที่จะใช้กระบวนท่าใดออกมา แต่ก็ช้าเกินไปเอียจืออเวียนอหมุดตัวหลบและใช้ดัชนีจิ้มไปที่หน้าผากของอสูรจงอางขาวทันที ข้าต้องไม่พ่ายแพ้เช่นนี้ข้าเป็นถึงเจตจำนงของบริวารแห่งเทพ อสูรจงอางขาวใช้แรงเฮือกสุดท้ายพูดออกมาก่อนที่ส่วนหัวจะถูกแช่แข็งไป ดัชนีเหมานปลิดวิญญาณ เอียจืออเวียนอพูดขึ้นมาพร้อมกับลงไปยืนที่พื้น ไอเย็นที่ถูกปล่อยออกไปจากปลายนิ้วของเอียจืออเวียนอนั้นจะทำให้ทุกสิ่งถูกแช่แข็งจากภายในร่างกาย ต่อให้อีกฝ่ายสวมใส่เกราะสลายวายุเหมัน แต่หากโจมตีจากส่วนอื่นที่มิได้สวมใส่เกราะอยู่ ก็จะสามารถแช่แข็งได้เช่นกัน เมื่อร่างกายของอสูรจงอางขาวถูกแช่แข็งจนหมด ก็ค่อยๆแตกกระจายออกเป็นเศษน้ำแข็งส่องแสงประกายไปทั่ว หลังจากที่พายุหิมะและสายฟ้าหายไปจากท้องฟ้าดวงตะวันก็เริ่มทอแสงในรอบร้อยปี ความอบอุ่นเริ่มเกิดขึ้นในอาณาจักรแห่งนี้ ทำให้ผู้คนที่หลบอยู่ในถ้ำทยอยออกมาเพื่อมองดูดวงอาทิตย์ที่พวกเขาไม่คิดว่าจะได้เห็นในอาณาจักรแห่งนี้ เอียจืออเวียนอก้มลงไปหยิบเกราะสลายวายุเหมันและผ้าคลุมอัศนีคืนกลับขึ้นมา นางตั้งใจที่จะมอบให้แก่เซียงอตังเพื่อที่จะตอบแทนน้ำใจของเขา จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว